ครับท่านผู้ชมครับนี่คือคู่สาคัญอีกคู่หนึ่งครับของวันพฤหัสนะครับคืนนี้ครับที่ดอกมิถุนาครับแล้วก็เป็นคู่มวยไทยหญิงนานาชาติครับและเป็นคู่ที่ต้องบอกว่าน่าจะปาครับเพรดูจากรูปร่างดูจากทุกถึงยางที่ผ่านมาล้วของทุกครับถือว่าค่อนข้างสูสีกันอย่างแน่นอนครับระหว่างมุมแดงครับฝามือผมครับครีมินตินเอกมุงเนจากสซอตแลนด์ครับวันนี้พบกับอลันนาบังทมมวยไทยเอเมเวจากไอร์แลนด์ครับเอาละครับต้องบอกว่าคู่นี้แม่ ดูแลบอกว่าตัดสินใจยากครับต้องมาดูความพร้อมโทั้งสองฝั่งครับโอเคเลมตินโอเคโฟร์ทูไนอายูโฟร์ทูกรีสเรนนิงและยูน่โฟร์ฟวิทเธอร์ r บื้องต่อช่วงทามหรืลองทามยูโน่โฟร์ฟวิทเธอร์ยัย้ g วัชฟลายทามอ่าลองทาม o ี่วันย o ยูโน่โฟร์ฟลา fight with her i อร์ e f ื้อ t ต e อทูวีกสองวี weeks? You training before and then... Yeah Uh prepare for fight with her already? Yeah, yeah, yeah. You know? And you I think you was, uh, saw she fight before? Yeah, yeah, yeah. And you think you okay? Yeah, okay, okay. Very easy? Yeah. <laughs> easy or really hard? Uh, Good fight. Good fight, it's yeah, good yeah fight. okay. And that's... Uh, yeah. You think you fight with her, what the part of body that was like a weapon? Elbow, knee, kick to finish her? Mm, everything. Everything then, <laughs> yeah. <laughs> แล้วเดนอาย t 4 4วินาที t ั e นยัยยัยยัย e ัยแล้วค e อายุไหน26 26ยัย26ยัย26ยัยว้า y o u ณดูแลกั e a ด o ยังเกินว่าอายุ2 o n t b e l ่ e ช e ่ o u Okay, เ k a อเอแล้วแับแม่เป็นหน้าตายังเด็กมากกับอายุี่บกแล้วต่างด้านที่ป็นติดกับโอเคอะไรนะ I อ h i n ง you s ค w her เธอไป e ่ o น e ละคุณควาก i รนี้จะเรียก b e c a e อ h อ e ิ e งห r i ฟ a ์ d ฟเ r อ o ์ด i มากดีมากดีมา y good อย่ h เด็กชื่อเธอโ a รมาเ e ็ h ออเดอร์ร n ง tonight เธอ e ม่ o y e โทรมาะไรค h w o a 22รับคุณยั y e a ่เลครับคุณบอกว่าแค่ความลับไว้กันทสองคนครับว่บอกว่าใครจะใช้อะไรกันะครับ ยี่สิบหกกับยี่สองอายุรับแล้วก็เป็นคู่มวยที่รูปร่างหน้าตานะครับรู้ร้างนะครับเท่าเทียมกันครับแล้วก็กระดูกการผ่านมวยก็น่าจะไม่ห่างกันครับแล้วก็มาจากค่าใหญ่ด้วยกันดู้ก็เอกมวลเงินองในเครือคงเพชรหนุ่ม้อยรับลาวก็ทางนั้นบางทงมุนใจก็ไม่ต้องพูดถึงกับเรื่องของการฝึกซ้อมครับเพราะคนนี้ก็บอกว่าวัดดวงครับ